สวัสดีครับ วันนี้พบกับ The Manager กับการวิเคราะห์ฟุตบอลในคืนนี้ ประจำวันเสาร์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด นะครับ เรามาเริ่มกันที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีก เลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเจอกับอาร์เซนอล เตะในเวลา หนึ่งทุ่มครึ่งของบ้านเรานะครับ เจ้าบ้านวันนี้ครับ เลสเตอร์ซิตี้ตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบแปด ท้ายตาราง มีอยู่ สิบเจ็ด คะแนน ฟอร์มการเล่นในบ้านอยู่อันดับที่ สิบแปด แข่งในบ้านไปแล้ว สิบสอง นัด ชนะ สอง เสมอ สาม แพ้ เจ็ด ได้ สิบเอ็ด เสีย ยี่สิบเอ็ด ส่วนอาร์เซนอลครับรองจ่าฝูง ตอนนี้มีอยู่ ห้าสิบ คะแนน ฟอร์มเกมเยือนอยู่อันดับที่ สาม ของลีก แข่งเกมเยือนไปแล้ว สิบสอง นัด ชนะ หก เสมอ สี่ แพ้ สอง ได้ ยี่สิบสอง เสีย สิบสอง ครับ สำหรับการเจอกันที่ผ่านมา สิบสาม นัดก่อนหน้านี้ อาร์เซนอลเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไป แปด ครั้ง เสมอไป หนึ่ง และก็แพ้ไป สี่ ครั้งครับ ความพร้อมก่อนลงสนามวันนี้ครับ เลสเตอร์ซิตี้จะไม่มีอับดุลฟาลาวู และคาริโดเปเรล่า สองแข้งเดี้ยงหน้าเดิม ซึ่งยังไม่หายดี คาดว่าเลสเตอร์ซิตี้จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีเจมี่ วันดี้ยืนหน้าล่าสกอร์ในคืนนี้ และใช้จอร์แดน อายิว วิเลเอล คานูส และบ๊อบบี้เดย์เป็นสามประสานกลางรุกคอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามระเบียบ ส่วนอาร์เซนอลครับจะไม่มีชื่ออย่างกาเบรียล เฮซุส โทมิยาสึ บุคโยซาก้า มาติเนลลี่ และไคฮาแวร์ต ห้าแข้งเดี้ยงค้างสต็อก ซึ่งต้องรักษาตัวทั้งหมด คาดว่าอาร์เซนอลจะมาในระบบ สี่ สาม สาม มีอีธาน เอ็นวาเนลี่ ทอสซา และฮาริมสเตอร์ลิง ผนึกกำลังล่าตาข่ายในเดือนหน้าเหมือนเช่นเคยครับ สำหรับคู่นี้ผมมองว่าผลงานการเจอกัน ห้า นัดก่อนหน้านี้เลสเตอร์ก็แพ้อาร์เซนอลมาโดยตลอด เพราะฉะนั้นคู่นี้ผมขอไปทางอาร์เซนอลครับ ไปกันต่อที่คู่ที่สองนะครับ แอสตันวิลล่าเปิดบ้านเจอกับอิปสวิชในเวลา สี่ทุ่มของบ้านเรานะครับ แอสตันวิลล่าตอนนี้อยู่อันดับที่ แปด มีอยู่ สามสิบเจ็ด คะแนน ฟอร์มการเล่นในบ้านอยู่อันดับที่ ห้า แข่งในบ้านไปแล้ว สิบสอง นัด ชนะ หก เสมอ ห้า แพ้ หนึ่ง ได้ ยี่สิบ เสีย สิบสี่ ครับ ส่วนอิปสวิชตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบเก้า มีอยู่ สิบหก คะแนน ฟอร์มเกมเยือนอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด แข่งเกมเยือนไปแล้ว สิบเอ็ด นัด ชนะ สอง เสมอ สาม แพ้ หก ได้ สิบสาม เสีย ยี่สิบสาม สำหรับการเจอกันที่ผ่านมาเสมอกันไป สอง ประตูต่อ สอง ในบ้านของอิปสวิชเมื่อเดือนกันยายนปีที่ผ่านมา สภาพความพร้อมในวันนี้ครับ แอสตันวิลล่าจะไม่มีชื่อของเอสลี่ คอนซา ไทโรนมิง ปาอูตอเรส และลอสบัตลี่ที่บาดเจ็บอยู่ คาดว่าแอสตันวิลล่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง มีจาคอบแรมซี่ยืนหน้าล่าประตู และมีมอร์แกนโรเจอร์ จอห์นแม็กกริน เป็นความหวังของทีมในวันนี้ครับ ส่วนอิปสวิชครับจะไม่มีทิโมดิก โดซี่ ออกเบเน่ เวสลีย์ เบิร์น และคริสเตียน วอร์ตัน ที่ยังบาดเจ็บอยู่ คาดว่าอิปสวิชจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีเลี่ยมดีแลบออกสตาร์ทยืนหน้าเป้า และใช้คูริโอ เอนซิโซ รับจ็อบเพย์เมเกอร์ คอยซัพพอร์ตอยู่ด้านหลังเหมือนเช่นเคย เกมนี้ผมมองว่าแอสตันวิลล่าน่าจะเก็บชัยชนะในครั้งนี้ไปได้ครับ เรามาต่อกันคู่สุดท้ายครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเจอกับนิวคาสเซิลในเวลาสี่ทุ่ม ผมขอสรุปเลยแล้วกันนะครับ คู่นี้ผมมองว่าเกมนี้นอกจากสถิติการพบกันนัดล่าสุดก็มีเจ้ากันไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง แบบไม่มีใครยอมใคร ฉะนั้นแมตช์นี้ที่บ้านของทัพเรือใบบอกเลยว่าก็ไม่ง่ายเหมือนกันครับ เมื่อพิจารณาจากเรทและภาพรวมต่างๆ ผมขอแนะนำนิวคาสเซิลครับ ก่อนจากกันไปถ้าพี่ๆอยากได้ข้อมูลบทสรุปประจำวันนี้ฝากติดตาม The Manager กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ